พูดยังไม่ผิดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลำใหญ่
Not in a shy way, and more, much more than this, I did it my way.
สุดยอดไทยแลนด์นะครับ ว้าว มีน้ำตกแบบนี้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับ ใกล้วันแม่แล้วนะครับ คนมาเที่ยวที่นี่ เต็มหมดเลยนะครับพี่ๆ ดูครับ สว่างไสวนะครับ กลางคืนเมืองไทยนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ คนเต็มสะพานนะครับ มาเที่ยวที่นี่ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้วนะครับพี่ๆ วันอาทิตย์ด้วยนะครับ คนเต็มสะพานนะครับ ทั้ง วัยรุ่นนะครับ หนุ่มสาว ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นไทยนะครับ ตรงนี้ประดับธงชาติไทยเต็มสะพานเลยนะครับ เมื่อที่นี่ปลอดภัยนะครับ เปิดไฟไว้อย่างสวยงามนะครับ เรือดินเนอร์ก็ส่งเสียงร้องสนั่นนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะไปทันหรือเปล่าตรงนั้นนะครับ ถ้าไปทันรับรองนะครับ ที่นี่ อลังการนะครับ เรือลำนั้น ดูครับ คนบนสะพาน เต็มหมดเลยนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยว โอ้ คักอีหลีเรือลำเนี้ย เวลาเข้าสะพานถึงกับร้องโฮ ร้องโฮทั้งบนสะพานแล้วก็ ใต้ล่างสะพานนะครับ คนเต็มจริงๆนะครับพี่ๆอ๋อ สะพานเก่าแก่นะครับมีมาเป็นร้อยปีนะครับที่นี่ไม่เคยเงียบเหงานะครับ ดูเอานะครับพี่ๆของจริงประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นคนไทยนั่นแหละครับพี่ๆเพิ่นพาลูกพาหลานมาเที่ยวกินลมชมวิวนะครับกลางคืน ล้นหลามล้นหลามนะครับ วัยรุ่นก็จะเต็มฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้วัยรุ่นเต็มเลยนะครับ มีแต่วัยรุ่น หนุ่มๆสาวๆครับเต็มบนสะพานนะครับ ที่นี่เรือดินเนอร์มานะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ สุดยอดจริงๆ อยู่กับพี่ๆ โบกมือใส่กันยกใหญ่ ยอดนะครับแต่ว่านะครับวัยรุ่นนะครับวันนี้ เต็มสะพานจริงๆนะครับแบบเต็มจริงๆนะครับดูครับ ฉลองเล่นกันยกใหญ่นะครับ ธงชาติมาแล้วยิ่งมาถ่ายรูปกันยกใหญ่ ที่นี่ เต็มหมดเลย
เหลือนิดเดียว เราเคยไปอ่ะแล้วน้ำกระโดดอ่ะ
เต็มจริงๆนะครับพี่ๆ FC โอ้ นักท่องเที่ยวเต็มลำนะครับเพิ่นไปส่งนักท่องเที่ยวแล้วนี่นะครับ โอ้ยังนะครับรอบดึก สวยมาก คนชื่นชอบจุดตรงนี้แหละนะครับ หนุ่มๆสาวๆชื่นชอบนะครับลำนี้ก็มาแบบ ดูดีนะครับสุภาพบุรุษนะครับแบบไม่ส่งเสียงนะครับ
ดาดฟ้าเรือครับ
มาแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับพี่ๆ ตรงนั้นนะครับโอ้เรือสวยจริงๆนะครับประกอบธงชาติไทยไทยแลนด์นะครับ แต่ว่านะครับออนซ่อนนะครับบนสะพานนี่แหละนะครับคนเต็มอยู่จริงๆนะครับ ไม่เคยแผ่วนะครับมาที่นี่เต็มสะพาน หนุ่มๆสาวๆ
Riverside Tourism Riverside Bangkok เรือลำนี้เข้า ท่าเรือวัดพระแก้ว ไป รับนักท่องเที่ยว
ลำนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับช่วงนี้นะครับบอกแหล่งก็มาอัปเดตแต่ สายแม่น้ำเจ้าพระยาอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อนะครับ นี่ก็ใกล้วันแม่นะครับ เลิกงานมาก็ไม่รู้จะไปอัปเดตที่ไหนนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มานี้ดีกว่านะครับ มันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันได้ ฟิลแบบ คลิปเยอะนะครับมาสายนี้ มันสถานที่หลายสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธ ท่าเรือวัดโพธิ์สนามหลวงแบบนี้นะครับ
กล้อง หน้ากล้องก็เลยกินได้ หน้ากล้อง
งดงามจริงๆนะครับพี่ๆ FC นะครับเห็นไหม นี่ครับ โอ้สุดยอด ว้าวนะครับถึงกับเอาขาตั้งเวทีลงหมดเลยนะครับเรือเขามาแล้วนะครับ แต่ลำนี้เข้าแบบไม่ได้ส่งเสียงนะครับ โอ้ส่งเสียงใส่กันแล้วส่งเสียงใส่กันแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็มาดูนะครับเรือลอดสะพาน สวยจริงๆนะครับดูครับ ยกมือใส่กันแบบนี้เลยนะครับ ใกล้ถึงวันแม่ยิ่งพากันมาเยอะ สุดยอด คนเต็มนะครับพี่ๆ FC นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับมาเห็น ยืนมองเลยครับตอนนี้ ดูนะครับพี่ๆ ลำนี้เป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ แต่เรามารอเรือรุ่นลำเรือลำนะครับเรือออปูเลนนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ยอดจริงๆนะครับ เธอว่าอยู่เรือ ลำนี้สวยมากนะครับ ลำใหญ่จริงๆนะครับ สุดยอดนะครับพี่ๆอย่างอลังการอย่างอลังการนะครับ นั่งกันแบบชิลๆเลย ลำนี้น่าจะบีบแตรนะครับน่า พูดยังไม่ผิดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลำใหญ่
I did all that, and may I say, not in a shy way, and more, much more than this, I did it my way.
สุดยอดไทยแลนด์นะครับ ว้าวมีน้ำตกแบบนี้ด้วย
แรง
ฮะ
สภาพเจ้าน่ะ
แม่นบ่
เออ
ลำนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ป๊าดสุดยอดมากๆ
เรือลำนี้ใหญ่จริงๆ
สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆนะครับ
ระบบไฟครับ
แบบแต่ละลำมานะครับแต่ว่าลำนี้มันอลังการจริงๆนะครับพี่ๆ FC นะครับ คนเต็มสะพานก็เต็มสะพานเลยนะครับ สุดยอดมากๆ อย่างสวยอะครับ คนนะครับดึกแล้วก็ยังเต็มสะพานเหมือนเดิมนะครับพี่ๆดึกแล้วก็ยังเต็มอยู่นะครับ มาแบบไม่เคยแผ่วครับ ดูครับ อินเดียเต็มเลย ฟ้อนกันยกใหญ่อะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ดูอีกนะครับพี่ๆแต่ละลำเต็มหมดเลยเต็มหมดเลย ดูครับ สุดยอดมากๆ เรือลำนี้น่าจะเป็นเรือไวออเคสนะครับพี่ FC แต่ว่ากลางคืนมันจะแบบไพ่เฮืองแบบ แม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีวันเงียบเหงานะครับคนไทยขายแค่วิวก็เลียว ขายแค่วิวก็รวยนะครับเขมรคงไม่มีแบบเมือง มีเหมือนเมืองไทยแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ คงเคมตามเคมไม่ไหวนะครับ เมื่อไทยติดอันดับหนึ่งนะครับทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ป๊าด
One, two, three.
ต้องใช้ตรงนี้นะครับมาเป็นบริษัทนะครับบริษัทเลี้ยงเลยนะครับ ร้องกันสนั่นสนั่นเลยนะครับ เมืองไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับข้างบ้านตามเคมไม่ทันแน่นอนนะครับเมื่อติดอันดับนะครับเมืองที่นักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับมาแล้วก็อยากมาเที่ยวอีกนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกแหล่งครับคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบอกแหล่งโดยการกดแชร์ไปครับใครคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ